ขณะนี้เวลา ตามนาฬิกา สิบห้า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที ในขณะที่โพสต์นี่นะครับ สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาที แล้วก็เวลาของโปรแกรม Earth นี่ จะอยู่ที่ สิบห้านาฬิกาเช่นเดียวกัน พิกัด ลำปาง พิกัดเทศบาลนครลำปาง ตามนี้นะครับ พิกัดเทศบาลนครลำปาง วงกลมสีเขียว กลุ่มที่ต้องจับตามองดูคือกลุ่มนี้ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มกลุ่มเมฆฝน เมฆอุ้มน้ำเนี่ย จากอิทธิพลของ ของพายุที่เข้ามา แต่มันยังไม่ยังไม่ ออกมาชัดเจน แต่เดี๋ยวจะจะค่อยๆคลิกให้ดู อันนี้จะเลื่อนไปทีละสามชั่วโมง นะครับ ทีละสามชั่วโมง พยากรณ์ไปทีละสามชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าการพยากรณ์ ค่าความน่าจะเป็นตามหลักสถิติ แต่ให้แน่นอนคือ คือสามชั่วโมง ก่อนถ้าพ้นจากนั้นไปสามชั่วโมงข้างหน้า มากขึ้นเท่าไหร่ ความแม่นตรงก็จะน้อยลงตามลำดับ การพยากรณ์อากาศ เพราะมันมีตัวแปรเยอะนะครับในเรื่องของภูมิอากาศ แต่ทั้งหมดนี่เดี๋ยวจะกล่าวกล่าวกล่าวตอนทีหลังก็แล้วกันนะครับ ให้สังเกตดูค่า สาม เอช พี เอ อันนี้เรายึด สาม เอช พี เอ เป็นหลัก อันนี้คือปริมาณน้ำฝน ปริมาณน้ำฝน ที่ Surface พื้นผิว ปกติอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะใช้ค่าพื้นผิวไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ ความสูงเนี่ย เอช พี เอ ไม่เกิน หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน นี่ อยู่ที่ระระดับ พื้นผิวไปจนถึง หนึ่งพัน เกินกว่านั้นไม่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 ใช่ไม่ใช่การพยากรณ์ทางทางอุตุนิยมวิทยา เลื่อนทีละสามชั่วโมง อ่าเอาเป็นว่าหกโมงเย็นก่อน หกโมงเย็น ของวันที่ยี่สิบ วันศุกร์ นี่นะ ดูวงกลมเขียวนี้ เลื่อนเข้ามา ตอนนี้จะสังเกตถ้าคุณสังเกตดูณเวลานี้ยังยังไม่มีฝนในเขตเทศบาลนครลำปางหรือในพื้นที่ใกล้เคียงจะยังไม่มี นี่นี่คาดการไปสามชั่วโมงล่วงหน้า สี่โมงเย็น ทุ่มหนึ่ง ก็ยังไม่มีนะมีน้อยมาก ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร อาจจะตกบางๆหรืออาจจะไม่ตกเลยนะครับน้อยมาก แทบไม่มีฝนนะว่างั้นเถอะ เราสังเกตดู พื้นที่โล่งตรงนี้แต่ก้อนเมฆก้อนนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาทางทิศ ตะวันออก นะครับเนี่ยมันจะเคลื่อนเข้ามาทางทิศตะวันออกอันนี้นะจะชนเข้าอยู่ในเขตเทศบาลนคร ผมต้องระบุพิกัดที่เทศบาลนครลำปางเพราะว่าถ้าเราดูดูพื้นที่กว้างมากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะจะไม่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 สามารถโฟกัสได้นะครับเอาดูเฉพาะพิกัดเทศบาลนครลำปางและพื้นที่ใกล้เคียงนี้เท่านั้นนะครับ จะได้โฟกัสได้ชัดเจน อันนี้ทุ่มหนึ่ง อันนี้สี่ทุ่ม ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ก็เรียกว่ายังมีแทบจะไม่มีฝนนะครับแต่ตอนนี้ถ้ามองใครมองไปทางทิศ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ใครมองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับเนี่ย ก็จะเริ่มมองเห็นกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ ซึ่งแต่ที่แต่สี่ทุ่มนี่คงมองกันไม่เห็นแล้วมันมันเป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ นะ เข้ามาวันใหม่ของตีหนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ จะเริ่มมีฝนละ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร มีฝนนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร โดยเฉพาะทางพื้นที่ทางตอนใต้ นะครับพื้นที่ทางตอนใต้ของ เทศบาลนครลำปางก็น่าจะเป็นเกาะคา นะและถ้าเป็นพื้นที่ตอนใต้ลงมาเนี่ยพื้นที่ตอนใต้ลงมาเนี่ยก็คือเถิน ก็จะเจอฝนหนักหน่อย ทางตอนใต้ลงมานะครับ พูดง่ายพื้นที่ทางตอนใต้ลงมา แถวตากเถินนะครับก็จะเจอฝนละกลุ่มเมฆก้อนนี้ แต่เขตเทศบาลนครลำปางจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตอนตีหนึ่งของวันวันเสาร์นะครับของวันใหม่วันเสาร์ ตีสี่ของวันเสาร์ สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปริมาณน้ำฝนเพิ่ม สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปริมาณน้ำฝนเพิ่ม ลดลงมาหลังจากนั้นและตอนตอนเช้าของวันที่เจ็ด วันเสาร์ ปริมาณน้ำฝนลดลงมาเหลือ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร แต่ก็ยังตกอยู่เบาๆบางๆ เป็นปริมาณการตกที่ ถ้าใช้คำนิยามของกรมอุตุกรมเอ่ยนิยนิยามของกรมอุตุนะครับ การอุตุนิยมเนี่ย ปริมาณน้ำฝนก็อยู่ในในเกณฑ์ เล็กน้อย แต่ตกตกกระจาย ตกต่อเนื่องนะครับ สิบโมงตอนสายๆ ศูนย์จุดเก้า แต่มีเมฆเยอะ เมฆปกคลุมไปทั่วเลย มีเมฆปกคลุมไปทั่วเลย ก็ค่อยดูไปทีละสเต็ปทีละสามชั่วโมง ดูวันดูดูเวลานะครับ ดูเวลา แล้วก็ดูปริมาณน้ำฝน อันนี้เป็น สองจุดห้า ก็พูดง่ายวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกในเกณฑ์เฉลี่ยเล็กน้อย แต่ตกต่อเนื่องนะครับ ทั้งวันนะครับ ตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่ก็ตกตกเฉลี่ยต่อเนื่องตกตกทั้งวัน สลับไป หนึ่งจุดศูนย์สอง อันนี้ตอนสี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้ อันนี้คือการคาดการณ์พยากรณ์ล่วงหน้า แต่ให้ดู เห็นไหม เห็นไหม จะเริ่มก็การเกิดพายุจะเริ่มเริ่มมีมีเกิดขึ้นแถวทะเลจีนใต้ เออ ก็ ก่อนนี้เนี่ย ไหหนานเจออีกแล้ว จริงๆเจอไหหนานหรือไหเกาะไหหลำเนี่ยทางตอนใต้ของจีนเจออีกแล้วนะ ไหหนานเจออีกแล้วทางตอนใต้ของจีนนะ จะสังเกตเห็นได้ชัด แต่ขณะที่วันเสาร์พรุ่งนี้ วันเสาร์พรุ่งนี้ ตอนสี่ทุ่ม เขตเทศบาลนครลำปางและพื้นที่ใกล้เคียงไม่มีฝน นี่คือการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าการคาดการณ์ ถ้า กระแสลมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ความชื้นอะไรต่างๆตัวแปรทางด้านอุตุนิยมวิทยาไม่มีการเปลี่ยนแปลงณคำนวณณเวลาขณะนี้นะครับในขณะค่าที่ ที่ สิบห้านาฬิกาของวันนี้นะครับก็ก็ก็จะเป็นไปตามนี้ แต่แน่แน่นอนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมากหรือน้อยขึ้นก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับไอ้ตัวแปรทางทางอุตุนิยมวิทยานะครับ เราจะเห็นพายุ เพิ่มขึ้นมาขึ้น นี่นะครับ กลุ่มสีแดงเนี่ย ฝนตกหนักมากอุ้มน้ำมาตกหนักมาก แล้วก็สีเหลืองนี่คือปริมาณน้ำฝนนี่ให้เช็คดูจากสเกลตัวนี้ สีเหลืองเนี่ยคือน้ำฝนปริมาณน้ำฝนเยอะมาก ร้อย ร้อยยี่สิบเก้าคือร้อยมิลลิเมตรขึ้นไปอ่ะ ร้อยมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับถึง ร้อยสี่สิบสี่มิลลิเมตรขึ้นไปตกหนักมากเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือสีแดงส่วนนี้ สีแดง ปริมาณน้ำฝนจะอยู่สี่สิบแปดคือตกระดับปานกลางหรือหนักนะครับไปจนถึงค่อนข้างหนัก ตกปานกลางไปถึงค่อนข้างหนัก ประมาณห้า ห้า สี่สิบถึงห้าสิบมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับไปถึงหกสิบมิลลิเมตรเนี่ย ก็เจอฝนเต็มๆบริเวณชายฝั่งของจีนตอนใต้ แล้วก็แถวเวียดนามตอนเหนือฮานอย เจออีกรอบหนึ่งละ เรามาดูกลับมาดูของเทศบาลนครลำปาง พื้นที่ใกล้เคียง ตีสี่ ของวันที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับยี่สิบสองเวลาตีสี่ ตีสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนดูอีกนิดนึง อ่าตีหนึ่ง ผมขอขออนุญาตย้อนกลับไปดูวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งตอนสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์อะ จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีฝน วันอาทิตย์ตีหนึ่ง ไม่มีฝน วันอาทิตย์ตีสี่ วันที่ยี่สิบสองนะครับวันอาทิตย์เวลาตีสี่ไม่มีฝน แต่สังเกตให้ดีๆนะนี่ก้อนนี้ชนเข้ามากับชนกับภาคเวียดนามตอนเหนือ เต็มๆลาว เวียดนามตอนเหนือแล้วก็ลาวตามลำดับ เนี่ย ปริมาณน้ำฝน ในพื้นที่ที่ตกหนักเนี่ยปริมาณน้ำฝนมากกว่าร้อยมิลลิเมตรขึ้นไป วันอาทิตย์ ตอนสายๆ ก็มีฝนตก ไปอ่าเนี่ยฝนตกเล็กน้อยต่อเนื่องอีกเริ่มจะมีฝนตก ตอนสายๆแต่ให้สังเกตดูนะ อ่าที่ย้อนไปนี้นิดนึง จะปริมาณน้ำฝนมันจะเข้าไปถมอยู่ทาง ทางแม่สายเชียงรายอีกละอีกรอบหนึ่ง ตรงเนี้ยก็จะมีปริมาณฝนตกเยอะ อีกครั้งหนึ่ง แต่การตกก็ไม่น่าจะเกินสามชั่วโมงตามตามที่คาดการณ์นะครับ สามชั่วโมงจะไม่มีการตกหนักต่อเนื่อง แต่ว่าก็จะไปไปถมให้ให้ ให้ทางแม่สายทางเชียงรายเขา เอ มีฝนแล้วก็อาจจะทำให้ให้กลัวกันกังวลใจกันได้นะครับแต่แต่ดูแล้วเนี่ย มันจะผ่านนะครับ มันจะผ่านไป ผ่านไปทางทิศตะวันตก เนี่ยผ่านไปทางพม่า เนี่ย พอพ้นจากนั้นละบ่ายโมง ก็เบาบางลงละ แต่ของเราก็จะมีฝนตก โดยต่อเนื่องอยู่ นี่ให้ดูเป็นทีละสามชั่วโมงทีละสามชั่วโมง การคาดการณ์มากขึ้นความแม่นตรงก็จะน้อยลง แต่แต่นี่คือคือโอกาสที่จะมีพายุถล่มทาง ฮานอยนะทางเวียดนามเวียดนามเวียดนามเหนือเวียดนามตอนทางตอนเหนือแล้วก็ลาว อย่าลืมนะครับว่า ของเรามันเบาบางลงได้ก็เพราะมันมีเทือกเขา เทือกเขาหลวงพระบาง กั้นอยู่ หนึ่งละขนาดเทือกเขาหลวงพระบางตลอดแนวยาวนี้ แล้วเมื่อมาถึงใกล้ๆเหนือลำปาง มีเทือกเขาเป็นพรมแดนธรรมชาติเนี่ย คั่นอยู่เป็นกำแพงกั้นอยู่ระหว่างระหว่างลำปางกับพะเยา นะคือเทือกเขาผีปันน้ำ กั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าฝนมันมาทางเหนือเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยแต่ถ้ามามาทางใต้อย่างตะกี้ที่เห็นตอนตั้งแต่ตอนแรกๆตะกี้ มันก็อาจจะเจอเจอเจอฝนได้นะครับถ้ามาทางตอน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 ใต้ แต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้วนะครับเวลาในกันนี้ เดี๋ยวรอรอ โอเค เนี่ย ก็มาละ อันนี้ผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับดูเวลาประกอบด้วย วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองตอนสี่ทุ่ม หมุนติ้ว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 มาเห็นไหมครับ หมุนมาเป็นแถวเลย ภาคกลาง ระวังด้วย ภาคกลางต้องเตรียมรับมือนะครับ ที่ลุ่มภาคกลาง ระวังด้วยกรุงเทพ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงภาคใต้ว่ามันมีแนวปะทะ เพราะตรงตรงภาคใต้ตรงแนวพวกนี้มันจะมีเทือกเทือกเขาถนนธงชัยต่อยาวไปถึงเทือกเขาอะไรสักอย่างนะจำชื่อไม่ได้แล้วครับ แต่เนี่ยคือเทือกเขาถนนธงชัยยาวพาดยาวเป็นพรมแดนธรรมชาติขวางกั้นอยู่ นะครับเวลามีมรสุมมีอะไรตัวนี้มันจะช่วยกั้นอยู่ แต่ก็ก็ภาคใต้ตอนล่างนี่จะเจอหนักหน่อย เนี่ย วันที่ยี่สิบสาม เดี๋ยว เอ่อวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามตีหนึ่ง อันนี้ไกลไปแล้วนะครับยี่สิบสามคือวันจันทร์นะครับวันจันทร์ การคาดการณ์วันจันทร์วันที่ยี่สิบสาม มาเป็นแถวเป็นแนวเลย นี่ผมคลิกไป ให้ดู ล่วงหน้าพยากรณ์ล่วงหน้านะครับนะจะได้เตรียมได้ถูก คุณสามารถ ดูเองได้เพราะว่าใช้กับสมาร์ทโฟนได้นะครับเพียงแต่อันนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมัน scope กว้างกว่า จะให้ดูได้ชัดๆ จะได้เห็นพื้นที่ได้ชัดๆ วันที่ยี่สิบสามตอนเจ็ดนาฬิกา วันจันทร์นะครับยี่สิบสามวันจันทร์ละ อืม โอเค ไกลกว่านั้นอันนี้ยี่สิบสามตอนสายๆ นะครับ ยี่สิบสามตอนสายๆ ยี่สิบสามตอนบ่าย วันจันทร์ตอนบ่าย เนี่ยมีพายุถล่มเข้ามาตลอดเวลาถล่มที่ ที่ ฮานอยนะครับที่เวียดนามตอนเหนือ แล้วก็มาลาวกับไทยก็ตามลำดับนะครับนะเนี่ยแถวเวียดนามตอนเหนือ ยี่สิบสาม วันจันทร์ตอนสี่โมงเย็น อันนี้วงกลมนี้ อันนี้คือปริมาณน้ำฝนของที่นี่นะครับ เนี่ยวงกลมเขียวนะครับนะ โอเค เอาละ ผมให้ดูสโคป อันนี้ถ้าทำ ถ้า ถ้าพยากรณ์ไปล่วงหน้านานๆ มัน มันก็จะ จะ จะไม่ ไม่ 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 ไม่ค่อยแม่นตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพายุลูกขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ มันก็ยังพอที่จะคาดการณ์ได้นะครับนะ อันนี้อยากให้มาดู สโคปที่กว้างขึ้น นี้เราจะไม่ดู ล็อกพื้นที่ เราดูโลกทั้งใบ เราดูโลกทั้งใบ เราดูโลกทั้งใบนะครับ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่น วันจันทร์ พายุกลุ่มนี้มันพัด ตามแนวขอบ นะ พายุกลุ่มนี้ ให้ให้สังเกตไว้นะ อย่าบอกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะ พายุกลุ่มนี้มันพัดตามแนวขอบนี่ แต่ฮานอย แล้วก็เกาะไหหลำหรือจีนตอนใต้เจอมาสองสามครั้งละ นี่ค่อนข้างจะดูมันเหมือนแปรปรวนนะมันผิดปกติแปรปรวนมากแล้วก็รุนแรงกว่าปกติ ญี่ปุ่นนี่ คาดการณ์ว่า เรามาดูนะ อันนี้แถวแถวคิวชู ฟุกุโอกะ คิวชูนะ แถวเกาะคิวชู ไอ้ตรงนี้ ทางตอนใต้นี่เราไม่ต้องพูดถึงเอาเกาะใหญ่ๆเอาคิวชู นะ วัน จันทร์ ที่ยี่สิบสาม เวลาสี่โมงเย็น มีพายุเข้ามาเหมือนกับ ครั้งที่แล้วอีกแล้ว เข้ามาทางตอนใต้ เข้ามาทางตอนใต้ ของเกาะคิวชู ลองทดลองเลื่อนไป สามชั่วโมง วันจันทร์ ตอนหนึ่งทุ่ม ของเวลาท้องถิ่นของเรานะ แต่ว่าของเขาเนี่ยต้องบวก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 ไปสองชั่วโมง นี่ผมชี้ไปที่เกาะคิวชู แล้วก็ที่เน้นไปที่ฟุกุโอกะ เห็นพายุไหม แนวพายุที่พาดขึ้นมา และรวมทั้งไอ้นี้ตัวนี้ด้วย แต่ตัวนี้ไม่ยังไม่มีผล ที่อยู่ทางแปซิฟิกเนี่ยไม่มีผล ยังไม่มีผล แต่ตัวนี้เนี่ยมามาขึ้นมาชนเข้ากับเกาะคิวชูอีกแล้ว สี่ทุ่ม การคาดการณ์นี่คือการคาดการณ์แบบพยากรณ์ไปล่วงหน้าไกลๆแล้วนะครับ วันจันทร์นู่นน่ะ นี่ข้ามไปวันที่ยี่สิบสี่แล้ว ตอนตีหนึ่ง เวลาของของของเรา ตีหนึ่งของเขาก็ประมาณตีสามโดยประมาณ ก็เรียกว่าตอนตอนใต้ของเกาะคิวชูก็จะเจอฝนอีกนะครับ นะก็จะเจอเจอฝนตกหนักอีก บริเวณตอนใต้ เพราะญี่ปุ่นตอนช่วงนี้ของกันยายนเขาเป็นหน้ามรสุมอยู่แล้วนะครับ เจอครั้งที่แล้วก็เจอทีที่เกิดเหตุที่เราเราได้ข่าวกัน นี่ก็อาจจะเจอนะอาจจะนะเพราะทางการญี่ปุ่นเนี่ย เขาประกาศล่วงหน้าแล้วนะว่าว่าประมาณ อาทิตย์ หน้าเนี่ยถัดไปปลายอาทิตย์หน้าก็ต้องระวังเรื่อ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 งไอ้พายุที่จะเข้ามานะครับ ก็นี้ เราดูแนวทางแนวของพายุ เราดูทั้งโลก เราดูทั้งโลก นะแนว ตั้งแต่ เกาหลี รัสเซีย ตั้งแต่แนวเกาหลีรัสเซีย คาบมายัง เวียดนามตอนเหนือ พม่าอ่าวเบงกอล ไทยแลนด์ลาว เวียดนามตอนเหนือฮานอย ฮานอยนี่ได้ข่าวว่า รัสเซียเขาจะขนอาวุธยุทโธปกรณ์มา จัดแสดงที่เวียดนามเหนือ เลขาธิการของ เวียดนามเหนือก็คือพรรคคอมมิวนิสต์เป็นก็ถือถือเป็นเป็นเป็นเลขาธิการเป็นประมุขอะว่างั้นเถอะนะครับของเวียดนามเหนือ ก็ให้การต้อนรับปูตินเมื่อตอนที่มาเยือนกันที่แล้วด้วยนะครับ นะ คงจำจำกันได้ถ้าใครติดตามข่าวให้ดีๆนะครับ ปูตินมาเวียดนามนะครับแต่ไม่ได้มาไทยนะปูตินมาเวียดนามมาพบกับเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามที่ฮานอย โอเค อันนี้เห็นแนวนะ เห็นแนวนะ อะไร อะไรกันเนี่ย <coughs> อะไรกันเนี่ย แนวของรัสเซียกับแนวของพายุ แนวของรัสเซียเขาต้องการป้องกันอิทธิพลของกลุ่ม ไซออนิสต์นะครับ อย่าให้อย่าอย่าหลงลืม เขาวางแนวไว้เพื่อป้องกัน ตอนนี้ญี่ปุ่นเองเขาก็ ด้วยสถานภาพปัจจุบันของเขา นะเขาก็รู้อยู่แล้วเขาจะอิงเข้าตรงด้านไหน แต่เราเห็นแนวไหม เอาให้ดู อย่าหาว่าคิดมากอีก เดี๋ยวหาว่าทฤษฎีสมคบคิดนี่ <laughs> ดูกันเอาเองครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่